เสียงหมาเห่าสุดๆมาพี่น้อง
ชื่อนี่ได้ปูนี่
อ๋อละซุนยังวะ
อันนี้อ่ะปูขี้ไห่
เอออันนี้แหละเขาพระขาวละหายโลดนะ
เออมันก็ใหญ่เติบแล้วเนาะ
มาสามคนนี่บ่สบายดีป่ะลูกไหมลูกแฮปปี้
สบายดี
กินจูเอ้ยสบายดีป่ะลูกไหมลูก
นี่แต่ผู้ตัดผมงามๆ
เออไอเอาละซุนได้สนะ
สบายดีเด้อ
อ่ะสบายดีไหมลูกเอาละซุนหน่อยสบายดีดูลูกเห็นไหม
สบายดีบ่เป็นซ้ำ
บ่เป็นหยังดอกอันนั้นนะเป็นตะขี้ไห้ ที่เขาพระขาวแล้วก็ไห้จนแม่บ่ได้กินข้าว
โอ้มัน
ไห้ ไห้
เคยลั่งในผ้าขาว
มันเคยลั่งพระเขา
อืม
มื้อน่ะก็เพิ่นนั่นแหล้วไห้น่ะจังว่าแม่จนบ่ได้กินข้าวนะกลับมาแล้วคงกินเบิดแล้วนะ
โอ
มีแต่เพิ่นนั่นแหละเขาพระเขาละหายโลด
้ เออมันเคย
อืม <laughs> หมาเห่าของโผบมาพี่น้องเลย
อืม มันเคยหาย จะหน่อยมันจะวิทย์แหละ มันก็เศร้าแหละใหญ่จักหน่อย
เด็กน้อยล่างพระเขาเนาะ
อืมเคยหายเคยลั่ง
พอก็แม่จะบ่จูดยังควรตวดอยู่พอ บ่ลอย
ดูเนื้อ
ฮะ
ดูเนื้อ
จูดขี้เหงื่อ โอ้ เด็กน้อยหลังมาเล่นน้ำพี่น้องเขาแล่นลัดธงเขาเคยมาเด้พี่น้อง มันก็บ่ได้ใกล้เนาะ แล่นลัดธงมา
อ้าว หัวจะลอยอยู่เนาะ
อืม เลี้ยงกันเลยซอยสำลูกนกยังวะ
มันได้ลูกง่ายนะเอาเลยสอนเนี่ยนี่
เยอะ
มันก็เป็นตาแพงแต่ว่าจะลอยมันใหญ่เสียเดียวสามสี่คน อันนี้โว้ ได้ออกมาก็ลำบากบาปก็นั่นดีผิดกรรมกับผิด เขาน่ะน่าเขาบ่เห็นผิดกรรมผู้บ่ผิดอะ
ทุกแขวแล้วเบาๆไปหาสวยหนาทุกแขวเด้อสิมานั่งตาจนบ่เห็นติดกันกับขี้ตายไปแม่ไปไป
หาช่วยนานลงมาหลินน้ำมูลูก
หาสวยหนา จะลงมาเล่นน้ำน้อง
เออมันอยู่อ่ะเขามาหลินน้ำน่ะ
ไปสวยหนาไปตู้แขวไป
ไว้ไว้ไว้โอ้ลืมว่าสิไป โพสต์ตกดอกไม้หาช่วยนานลูก เห็ดงามๆแต่ว่าหมู่มาหลินน้ำไปสิ เห็ดสิตา
เฮ้ยพากันแล่นลัดถง
บ่ได้แล้วยัง
ย่างเอาบ่ ก็เรียกว่าพากันแล่น
บ่มา
เอ้ยยุกิไปไส
ดี
เอ้ยยุกิบ่ได้อยากมานำบ่ <laughs> สังลองอยู่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อย สองรองอยู่เนาะพี่น้อง ก็เป็นตาอีตนอยู่เนาะพี่น้องเด็กน้อยเฮาว่าเป็นตาอีตนผัดมาเว้ากับเฮาอันผู้บ่เข้าใจนะพี่น้อง FC นะ บ่แม่น FC ดอกพี่น้อง บ่ทำความเข้าใจกันแล้วก็อยากมาป่วนเจ้าหั้นนะ แบบ ถ้าทำท่าอยากยุแยงตะแคงรั่ว อยากให้มันเป็นสองแยกสองมุม ผัดมาว่า เฮาถ่ายคลิปกับพ่อเฒ่าเมื่อวานนี่กับพ่อเฒ่าบอย ผัดมาเว้ากับเฮาอีกว่า บ่าวบอยไม่ใช่ตู้ ATM นะสาวสุย คันสาวสุยรักสาวสุยสงสารก็เอาไปเลี้ยงสิสัก 2-3 เดือน เพราะว่า เว้าหยังก็ทำความเข้าใจกันแน่พี่น้อง เฮาก็บ่ได้ว่าพ่อเฒ่าบอยเป็นตู้ ATM เนาะ เฮาก็ว่ามีหยังก็ ให้กิน มีหยังก็เลี้ยงก็เบิ่งไปส่ำแฮงเฮาเฮ็ดได้เนาะ บ่จำเป็นต้อง มาเว้า แดกดันกันเนาะพี่น้อง บ่ซ่อยแล้วก็คือบ่ซ่อยเนาะ เฮามีหยังเฮาก็ให้กิน และสิให้รับมาเลี้ยงก็ 2-3 เดือนมันก็บ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง ทั้งอีตนทั้งสงสารนะ มันก็อีตนสงสารอยู่ แต่พี่น้องเพิ่นก็ยังว่าอีตนสงสาร เด็กน้อย แต่ถ้าสิให้ซุเพิ่นเอาไปเลี้ยงจัก 2-3 เดือน ซุเพิ่นก็บ่เอาคือกันแม่นบ่พี่น้อง ก็อยู่ได้ส่ำอยู่ กินได้ส่ำกินนั่นแหละพี่น้อง มาเฮาก็เบิ่ง เบิ่งส่ำเฮาเบิ่งได้หั้นแหละพี่น้อง มีซ่อยแล้วก็ซ่อย บ่มีแล้วก็บ่เป็นหยัง ฮอดเวลากลับเขาก็กลับแม่นบ่พี่น้อง มีกินก็ให้กินส่ำเฮาให้กินได้เนาะ บ่ต้อง มาเว้าเสียดสีกันเนาะพี่น้อง มีแต่ทำความเข้าใจ อยากด่าก็ด่า อยากว่าก็ว่า อิหยังก็ว่าไปเถาะพี่น้อง แต่อย่ามาเว้าเสียดสีเนาะ เฮาถ่ายคลิปลงไปแล้วก็ เบิ่งไป เฮาก็บ่ได้ว่าพี่สังหั้นนะ แล้วก็เนาะ เพิ่นอีกผู้หนึ่งก็ว่า สาวสุยรับมาเลี้ยงเถอะ จะไม่ต้องรอบ่าวบอย สาวสุยเหมาะที่สุด เพราะว่า <laughs> ส่ำเบิ่งได้ เฮาก็เว้า คือเว้าไปแหละพี่น้อง ส่ำเบิ่งได้ มีให้ก็ส่ำให้ได้เนาะ ให้ส่ำแฮงเฮาเนาะพี่น้อง สิมาให้รับเลี้ยง 2-3 เดือน เฮาก็สิเอาอิหยังมาเลี้ยงเนาะพี่น้อง ทำความเข้าใจเนาะพี่น้อง อย่า เฮ็ดให้มัน อย่าคอมเมนต์ให้มัน แตกต่างออกจากหมู่แล้วเนาะ อย่า เว้าไปทั่วทีปเนาะ เฮาก็บ่อยากสิเว้าดอกพี่น้อง กับคอมเมนต์ ไผสิบ่สงสารบ่พี่น้อง เด็กน้อยก็สงสาร เฮาก็มีส่ำเฮาให้กิน ส่ำมีส่ำให้ ให้ส่ำมี หรือว่ามันบ่เป็นตาสงสาร อันนั้นน่ะหนามันจิ้มลิ้มจิ้มแลมอยู่ ว่าอีหล่ะ กินข้าวละ ยังบ่ หึ ยังบ่ได้กิน กินบ่น้ำมันน้ำสาวกินบ่ หึกินบ่ เสียสิกินบ่ถ้าทอดไข่ให้กินกินบ่ กินบ่ ฮะ น้อยๆได้กินเองก็เป็นละบ่ เป็นแหละ
เป็น
เป็น ถ้าใช้อีไปซื้อไข่มาทอดให้กินเด้อ กินแล้วแล้วจังพากันแล่นเมื่อเด้อ โอเค เนี่ย แล้วชูมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ลัดถงมาแล้ว แล่นแล้ว แล่นเขาอยู่ก็พูดมาเลย เจ้าชายยูกิพี่น้องแล่นลัดถงมาละ แล้วยูกิก็ไฟฮะ ก็แล่นลัดถงมาแล้วพี่น้องอันนี้นะ <laughs>
บ่เห็นกันอยู่
นี่นะลูก แล่นอยู่นะพี่อยู่พี่อยู่อยู่ เห่า
เอามาเอาหมดละ
เห่าเอ้ยเห่า
เอามายังไม่ใช่
เอาบ่สิกำจัดเห่าให้โกนเราไปยังหัวนี่ฮะ เอาไปหัวโหลนเราไปยัง มาแฮปปี้ อันนี้ไปซื้อไข่
ใส่เสื้อบ่ถือสั่ง
ไปซื้อไข่นะลูกแม่ช่วยสิทอดให้น้องกิน
จักหน่อย
น้องช่วยเอาเงินให้
ใส่เสื้อบ่ถือสั่งคือบ่ใส่ไม้ ใส่เสื้อปีน ใส่สูงยังบ่ถือ ทางหน้าแล้วบ่ทางหลัง ยายได้ลองใส่เอง
<laughs> มาแล้วแม่ดังลังจ้ะเขาแล่นหลัดถุงมา <laughs>
อืม
สายภาษาเลยว่า
เก่งเห็นเนาะ
บักน้อยๆนี่คือแม่นี่เนาะ
นี่อรซุนนี่เฮาก็อยากว่าคือเจ้าเลยนะ
คือแม่
อรซุน มันเบ่งขึ้นกว่าเก่าเบ่งกว่าตอนนั้น โอ้ยอ่ะสบายดีป่ะลูกนะแม่ลูก
สวัสดีค่ะลุง
นอนตื่นมาทุกคนแล้ว
เด้อ ตื่นแต่เช้าตื่นแต่เด็ก
เออตัวนี้เห็นยัง
ก็มัน
หื เห็นยังเกาะ โอนอู โอ้ยไปรีปลอย
มากำลัง
เออนี่แล้วหมอขี้ไหเขาเพราะเขามันได้กระไหยำนั่นนะ มันงันพระเขา
อยู่เฮือนก็หายนี่น่ะบ่สู้
อยู่เพื่อนมันกระไหนั่นนี่
เก่าก็หายบ่อยู่เฮือนก็ได้
เขาพระเขาแล้วมันไหอยู่
บ่
มันเป็นอะไรหนีบ่สนะ
อืม
มันงอแงนะ
มึงคิดเนี่ยจับเพิ่นเอามือเอา
<laughs> สองสลุสลอนอยู่ อยู่บ้านก็แล่นไปเล่นน้ำกลางบ้านแล้วนี่ คันมันใกล้อย่าแล่นเด้อชุบเจ้าลาวบีเด้อสาวสิบอกเด้อ
เออมีลาว
ซ้ำนี่ผู้ดีเข้าหมากได้ซ้ำนี่
เออ
อย่าแล่นไปทุทีบได้
ไปเป็นกลุ่มนี่เขาหมักได้ลาวบี
โอ้ยเขาฮุบผึกโหลดได้หัน
มันคนหลาย อันจะไปตัวที่เด้อเมื่อกันล่ะ เออโอ้ยส่งเสียแม่กับบ่ซัก
ไอ้แหละ
สำคัญกับออกมาแต่ หมอเราอก
เอาไปใส่กับกีฬาคือว่า เขาเลี้ยวนำ
อันนี้ขออนุญาตมันมีนอน
หมูมี่เรา
ไม่ใช่บุมี
มันหล่นไหน
คันบ่มีแล้วให้น้อง
ไปปาดบังดูฮะ
ไปมีไป
ก็หนึ่ง มันเปื่อยค่ะคอยบี้ คอยบี้ถิ่นย่ามันมีนอนใช่หรอ
ตามเกี่ยงไว้ นี่มา
นี่นั่งนอนอยู่สิ้นเนี่ย
จินจูเฮ้ย
เออปีละลูกแล้วนี่นี่แหละ
แนวนี้เขาถ่ายปีหัวปีนะ
เออเดี๋ยวสิแล้วซูบักลุยบักไหล สับลาบนี่นี่แหละนี่ นี่น้อยนี่นี่แหละ
ตีกันเลยว่ะ
ตีกัน
มือชาติปีหัวปี
อันนี้เขากับตีกันคือกันหั่นแหละตีกันอยู่บ่ ฮะ ตีอยู่ บ่ยูกิ ตีอยู่ติ อ้าวคือบ่ตอบสาวใช่ไหม
หัวสิชื่อ
ตีหั่นแหละ
ตีเลยนะแม่น้อย
ไอ้โทนี่ไปใช้มาเล่นมาเตะแล้วบ่
ตีแต่สองคน
อันตัวนี้เด้อ้ายผู้นี้
โทนี่เนี่ยทิศตุนี่
อ้ายอีตัวน้อยนี่บ่
ทิศผู้กก
โอ
โทนี่น่ะทิศผู้กก
้ เออ
ตูนี่แล้วก็โทนี่แล้วก็ยูกินี่นะนี่
โอ้อ้ายผู้นี้อีก
เออแล้วก็แฮปปี้
เออ
อันนี้จินจูออลซุนเอเชีย
เนี่ย คืออัน คืออันไผจะเป็นเอื้อยผู้นี้คือโตนกันแห้งอยู่จ้ะ
ใช้อันนี้ก็
ผู้นี่เป็น
เด้นี่เออแฮปปี้เด้นี่เออ
ผู้นี้บ่ติดหรือบ่ ยืนมึงดูอีนางโตนกันแห้งมึงดูหั่น
ไปยืนเฮียงกันลูกไปยืนเฮียงกันกับอันจินจูดูลูก
น่ะมันโตนกันแห้งได้นางตัวนี้
สงสัยมุ่งสองหลื่นกันประมาณ2 ปีละมั้ง
บ่3 ปีน้องห่วมมาจักแหละเออนี่ติดกันโลดตะวันนี่
เออ
แน่กระโตนกันแห้งอยู่อันนั้นกับผู้นั้นเด้นี่
แล้วก็มานี้ จิน
เออ
อรสุนวุ่นวายนี่
อืม
แล้วก็ เอเชียผู้อยู่เฮือนหัน
เอ อ
ผู้ใดมาปีก่อนหั่นเด้
มันคือแม่มันได้บักหำหน่อย
อืมคือแม่แม่นอยู่
อืม
น่าจะแวะอยู่
อืมหาเจอ
ช่วยได้ว่าเนี่ยไปซื้อไข่
อย่าเพิ่ง
อ่ะผู้ใดคือพ่อ
ผู้ใดคือพ่อ
บ่ได้เบิ่งค่ะพ่อก็จักแนวใด เห็นกลายไปอันนั้นนี่
จากเฮาเบิ่งหน้าไผคือเป็นบักโทนี่เด้คือพ่อ
โอ้
คือบ่วะ
จักหน่วยแม่ซุยไข่นะ
บ่คือ